สวัสดีค่ะ Suppanuch Suppanuch นะคะ ในคลิปนี้ Suppanuch จะมาชวนทำถั่วแปบค่ะ เป็นถั่วแปบแป้งสด แป้งมีความนุ่มมากๆเลยค่ะ และสีที่ได้มาจากสีของบลูเบอรี่ มีความหวานน้อย และนำมาม้วนเป็นกุหลาบแบบนี้ มีวิธีการทำง่ายมากๆ มาชมกันเลยค่ะ จะใช้บลูเบอรี่ หนึ่งร้อยห้ากรัม ผสมน้ำเปล่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ปั่นให้เนียนละเอียด จากนั้นก็จะกรองเอาแต่น้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ ถ้าใครไม่มีบลูเบอรี่สดสามารถใช้บลูเบอรี่แช่แข็งได้และมาเตรียมในส่วนของแป้ง ใส่แป้งข้าวเหนียว สี่ ช้อนโต๊ะ แป้งมัน สาม ช้อนโต๊ะ เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะ คนให้พอเข้ากัน แล้วค่อยๆใส่น้ำบลูเบอรี่ลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ทยอยใส่ทีละน้อย ใส่ไปคนไป จนกระทั่งแป้งเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วเติมกะทิ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ใส่กะทิเพื่อให้แป้งมีความนุ่มมากๆค่ะ จากนั้นก็คนให้พอเข้ากันอีกครั้ง แล้วนำไปกรอง เพื่อจะได้แป้งที่มีเนื้อเนียนละเอียด แล้วปิดฝาพักแป้งไว้ สิบ นาทีขึ้นไป มาทำในส่วนของไส้ ในคลิปนี้จะใช้ถั่วเลนต้มสุก สองร้อยยี่สิบสอง กรัม หรือใครจะใช้ถั่วเขียวเลาะเปลือกก็ได้ เติมน้ำตาลทรายลงไป สอง ช้อนโต๊ะ เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา คลุกเคล้าในส่วนของไส้ให้เข้ากัน จากนั้นก็จะมาเตรียมในส่วนของน้ำมันมะพร้าว ทาบางๆที่ถาด แล้วก็ถาดที่กระทะ จะใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อน เมื่อกระทะเริ่มร้อนหยอดแป้งลงไป แล้วปิดฝาใช้เวลา สองถึงสาม นาที รอจนกระทั่งแป้งสุก จากนั้นจึงตักไส้ใส่ลงไป แล้วพับแป้งเป็นครึ่งวงกลม ปิดด้านไส้ให้มิด แล้วพักไว้ในถาดที่ทาน้ำมันมะพร้าว เมื่อได้ถั่วแปบตามจำนวนที่ต้องการแล้ว ก็จะมาจัดจานกันเลย จะนำมาม้วนให้เป็นรูปทรงกลมแบบนี้ แล้วก็วางทับซ้อนกันเพื่อให้เป็นรูปดอกกุหลาบ ทำตามแบบในภาพวิดีโอเลยค่ะ แล้วค่อยๆบิทางด้านกลีบให้บานออกสักเล็กน้อย เพื่อให้มีความโค้งคล้ายกับดอกกุหลาบ จากนั้นโรยมะพร้าวอบแห้ง หรือจะใช้มะพร้าวทึนทึกโรยด้านบนก็ได้ ตกแต่งด้วยดอกไม้กินได้ แล้วก็จะนำไส้ที่เหลือมาตกแต่งจานค่ะ แค่นี้ถั่วแปบแป้งสดที่ทำจากสีของบลูเบอรี่ มีความนุ่มละมุนลิ้น หวานน้อย และได้กลิ่นหอมอ่อนๆของบลูเบอรี่ อร่อยมากๆเลยค่ะแป้งนุ่มแทบละลายในปากเลย ลองทำตามกันได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม แล้วพบกันในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีค่ะ